ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อคลิปนี้มารับชมแนวทางรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อ ยังอยู่หม่องเก่าอยู่นะจ้าเนาะ ก่อนจะไปรับชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแอดมินหนูน้อยนำในเด้อจ้าเด้อฝากอุดหนุนสบู่น้ำเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะลองใส่สบู่เด้อจ้าเด้อ สำหรับสบู่แพ็คหนึ่งมีอยู่10ก้อนนะจ้าเนาะตามที่เห็นเลยเด้อจ้าเด้อ มีอยู่10ก้อน แพ็คละ190 บาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อจะมีสูตรชมพูเร่งขาวแล้วก็ แครอทเนาะจ้าเนาะ กลิ่นหอมฟองเยอะใช้ได้ทั้งหญิงและชาย ล้างหน้าถูตัวได้ ปลอดภัยนะจ๊ะนะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลย ที่เบอร์ 0926325513 นะจ๊ะนะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากอุดหนุนแน่ได้จ้ะเด้อ เข้ามาเบิ่งแนวทางตัวเลขแล้วก็อุดหนุนสบู่น้ำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางวัดป่าภูจันหอมเด้อจ้าเด้อวัดป่าภูจันหอมเพิ่นได้ปล่อยแนวทางตัวเลขมาแล้วเนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นปล่อยไว้เด้อจ้าเด้องวดนี้เพิ่นปล่อยไว้สำหรับแนวทางตัวเลขนั่นมาตั้งแต่มื้อวานแล้วท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยส่งข่าวทางไลน์กลุ่มเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แอดมินหนูน้อย อัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ได้เข้ากลุ่มมาติดตามทางช่อง YouTube เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่จะติดตามแนวทางเนาะจ้าเนาะ ติดตามแนวทางกับแอดมินหนูน้อยก็จะมี2ช่องทางเด้อจ้าเด้อคือ ทางกลุ่ม LINE และทางช่อง YouTube 2ทางเนาะจ้ะเนาะให้ฟรีเท่านั้นนะคะบ่มีเสียเงินอีหยังทั้งสิ้นเด้อจ้าเด้อสำหรับทางช่อง YouTube เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นำเนาะจ้ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย สำหรับท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักมาบอกว่าขอเข้ากลุ่มไลน์เนาะจ้ะเนาะกลุ่มไลน์เข้าฟรีเนาะจ้ะเนาะ สร้างไว้เพื่อส่งแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชม หรือว่ามื้อใด บ่ได้ลงแนวทางทางช่อง YouTube เนาะจ้ะเนาะแนวทางฮานอย บางมื้อก็เมื่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะบางมื้อก็เมื่อยเฮ็ดงานไปนำเร่งงานก็เมื่อยบ่มีเวลาลงจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะก็จะส่งเข้าทางกลุ่มไลน์ ก็ส่งเข้าให้ซุมื้อนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าทางช่อง YouTube ตอนนี้หนูน้อยอยากจะลงช้าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าก็ยากหลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานไปนำเฮ็ดหน้าที่หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะเอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้มีเสียงรบกวน แหน่เด้อจ้ะเด้อ มีเสียงรถขายของขายกับข้าวขายผักเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางวัดป่าภูจันหอม ก็จะมี คลิปนี้ เนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมก็บ่ต้องถามหาเด้อจ้ะเด้อว่าไสว่าจะลงให้ ไสว่าแนวทางเลขวัดป่าภูจันหอมจะมาวันที่16คือวันหวยออกบ่ต้องถามว่าปลอมหรือจริงเนาะจ้ะเนาะใบนี้ก็เป็นใบจริงแล้วเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแอดมินน้อย ติดตามให้ตลอดเนาะจ้ะเนาะ ก็จะบ่มีเปลี่ยนแปลงตัวเลขเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเพิ่นประกาศออกมาแล้วว่าวันนี้เพิ่นจะปล่อยไว้แอดมินทางวัดป่าภูจันหอมเพิ่นก็ประกาศหน้าเฟซเนาะจ้ะเนาะว่างวดนี้เพิ่นจะปล่อยไว้เพราะว่าเมื่อวานมีงานบวงสรวงใหญ่เนาะจ้ะเนาะ บวงสรวงใหญ่เด้อจ้ะเด้อบวงสรวง ปู่อนันตนคราชเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ปล่อยตัวเลขเลย ก็จะเป็น เลขลังแดงเนาะจ้ะเนาะเลขลังแดง แอดมินก็จะขึ้นหน้าจอให้เด้อจ้ะเด้อแอดมินก็จะเขียนใส่ในกระดาษให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะมีแผ่นจริงให้นำเด้อจ้ะเด้อ725 24 15ตัวกันคือ3726เนาะจ้ะเนาะชุดเน้นก็25 24 25เน้นทั้ง3โตเนาะจ้ะเนาะเน้น3คู่ชุดกันจะมี3726ท่านผู้ชม สำหรับวัดป่าภูจันหอมนี่ที่เขาติดติดกันเนาะจ้ะเนาะ เขาติดติดกันมา4งวดติดแล้วเด้อจ้ะเด้อ4งวดติดถ้าเขางวดนี้ก็คือเป็นงวดที่5เนาะจ้ะเนาะจริงๆแล้ววัดป่าภูจันหอมเข้ามา7งวดแล้วท่านผู้ชมแต่ว่า มันบ่ติดกันก่อนหน้านั้นน่ะมันเข้าอยู่แต่ว่า มันบ่ได้เข้าติดติดงวดเนาะจ้ะเนาะมันเข้างวดเว้นงวดเด้อท่านผู้ชม แอดมินจะเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ จริงๆแล้วเขามาทั้งหมด7งวดแล้วเนาะจ้ะเนาะเขามาติดๆกันนั่นก็คือ4งวดติดเด้อท่านผู้ชมบ่นับเอาที่ว่างวดเว้นงวดก่อนหน้านี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็เห็นกับตา มาอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ สำหรับงวดนี้ถ้าเขาก็เป็นงวดที่5ติดเด้อท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางมีเขามีหลุดเด้อท่านผู้ชมถ้าเขาก็ดีเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันก็เข้ามา4งวดติดแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็บอกทุกคลิปนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นอย่ากระโดดซักหัวใส่คากหลาย ขันมากกะค่อยจัดหนักๆเนาะจ้ะเนาะเล่นพ่อเบิงพ่อฟังเนาะจ้ะเนาะกระเทียมมันบ่เข้ามามันจึงอายหลังเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ